พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตรากตรำบนพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ซึ่งมีแผ่นดินงามเป็นแบบเล็งเพื่อการก่อสร้างคริสตจักร อันเป็นพระกายของพระคริสต์ เพื่อความเที่ยงแท้และการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของอาณาจักร และเพื่อเจ้าสาวจะตระเตรียมตัวไว้พร้อมเพื่อการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่แปด มีประสบการณ์ได้รับสุขพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งเป็นแผ่นดินงาม ดินแดนซึ่งเราจะไม่ขาดสิ่งใดเลย วันพฤหัสบดี เลขโรมันสาม โกโลไซบทที่สองข้อแปดข้อสิบห้านำเสนอคำบรรยายและคำจำกัดความที่บริบูรณ์ของพระคริสต์ผู้เป็นดิน ซึ่งเราจะไม่ขาดสิ่งใดในดินนี้เลย เมื่อเราใช้เวลามาดูดซับพระองค์เป็นแผ่นดินที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง ข้อเท็จจริงในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ก็กลายเป็นประสบการณ์ของเรา ข้อเท็จจริงต่างๆล้วนอยู่ในพระคริสต์ และประสบการณ์ก็เกิดขึ้นโดยพระคริสต์และร่วมกับพระคริสต์ อาราบิกหนึ่ง พระคริสต์ผู้เป็นดินทรงมีความบริบูรณ์ทั้งสิ้นแห่งฐานันดรความเป็นพระเจ้า อาศัยอยู่ในพระองค์อย่างมีรูปมีร่าง วงเล็บหนึ่ง ความบริบูรณ์ไม่ได้ชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้า แต่ชี้ถึงการสำแดงความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้า สิ่งที่อาศัยอยู่ในพระคริสต์ไม่ใช่แค่ความอุดมสมบูรณ์แห่งฐานันดรความเป็นพระเจ้า แต่เป็นการสำแดงความอุดมสมบูรณ์แห่งสิ่งทรงเป็นของพระเจ้า วงเล็บสอง เมื่อเราหยั่งรากอยู่ในพระคริสต์ผู้เป็นดิน เราก็ถูกทำให้ครบบริบูรณ์ในพระองค์ เราถูกเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง เพื่อจะกลายเป็นการสำแดงของพระองค์ วงเล็บสาม ในพระคริสต์ผู้เป็นดินนี้ เราถูกเติมเต็ม ทำให้ครบถ้วน ครบสมบูรณ์ อิ่มหนำ และได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างถี่ถ้วน เราไม่ขาดสิ่งใดเลย อาราบิกสอง พระคริสต์ผู้เป็นดินคือประมุขของผู้ปกครองและผู้มีอำนาจทั้งปวง อาราบิกสาม ในพระคริสต์ผู้เป็นดิน มีฤทธิเดชแห่งการประหารซึ่งคอยประหารเนื้อหนังให้ตาย อาราบิกสี่ ในพระคริสต์ผู้เป็นดิน มีองค์ประกอบซึ่งทำให้เราถูกฝัง อาราบิกห้า ในพระคริสต์ผู้เป็นดิน มีองค์ประกอบซึ่งทำให้เราเป็นขึ้น อาราบิกหก ในพระคริสต์ผู้เป็นดิน มีองค์ประกอบที่ทำให้เรามีชีวิตชีวา อาราบิกเจ็ด ในพระคริสต์ผู้เป็นดิน มีการลบไปซึ่งเอกสารที่เขียนกฎเกณฑ์ต่างๆไว้ อาราบิกแปด ในพระคริสต์ผู้เป็นดิน มีชัยชนะเหนือวิญญาณชั่วที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โกโลไซบทที่สองข้อเก้าถึงข้อสิบ เพราะความบริบูรณ์ทั้งสิ้นแห่งฐานันดรความเป็นพระเจ้า ล้วนอาศัยอยู่ในพระคริสต์อย่างมีรูปมีร่าง และท่านทั้งหลายได้ถูกกระทำให้กลายเป็นความบริบูรณ์ในพระองค์ ผู้ทรงเป็นประมุขของผู้ปกครอง และผู้มีอำนาจทั้งปวงแล้ว จำนวนได้หยั่งรากลงในโกโลไซบทที่สองข้อเจ็ด ย่อมเปิดเผยเป็นในว่าต้องมีดิน ข้อแปดถึงข้อสิบห้า คือคำบรรยายที่ครบบริบูรณ์ถึงพระคริสต์ผู้เป็นดินที่เราหยั่งราก เมื่อได้หยั่งรากลงในดินแล้ว เราก็เติบโตด้วยองค์ประกอบต่างๆที่เราดูดซับจากดิน เรารู้ว่าพระคริสต์ผู้เป็นดินนั้นทรงอยู่ในวิญญาณของเรา ด้านแรกของดินที่พิเศษนี้อยู่ในข้อเก้า เราได้หยั่งรากลงในพระองค์ ผู้มีความบริบูรณ์ทั้งสิ้นแห่งฐานันดรความเป็นพระเจ้า อาศัยอยู่อย่างมีรูปมีร่าง เมื่อเราหยั่งรากลงในพระคริสต์ผู้เป็นดิน เรื่องแรกที่เกิดขึ้นคือเราถูกทำให้กลายเป็นความบริบูรณ์ในพระองค์ ศัพท์ในภาษากรีกที่แปลว่า ถูกทำให้ครบบริบูรณ์ มีนัยยะถึงความครบถ้วน ความครบสมบูรณ์ ความอิ่มหนำ และการสำเร็จครบถ้วนอย่างบริบูรณ์ ในพระคริสต์ผู้เป็นดินนั้น เราถูกเติมเต็ม ทำให้ครบถ้วน ทำให้ครบสมบูรณ์ ทำให้อิ่มหนำ และรับการหล่อเลี้ยงอย่างถี่ถ้วน องค์ประกอบอย่างแรกของดินนี้คือความบริบูรณ์แห่งฐานันดรความเป็นพระเจ้า ขณะที่เราดูดซับการบำรุงเลี้ยงที่อุดมสมบูรณ์จากดินเข้าสู่ตัวเรา เราก็ได้รับสุขความบริบูรณ์นี้ จากนั้นความบริบูรณ์นี้ก็ทำให้เราครบบริบูรณ์ ทำให้เราครบถ้วน ทำให้เราครบสมบูรณ์ ทำให้เราอิ่มหนำ ทำทุกสิ่งจนสำเร็จครบถ้วนเพื่อเรา และหล่อเลี้ยงความต้องการทุกอย่างของเราอย่างถี่ถ้วน เลือกอ่านข่าวสาร โอ้ ความบริบูรณ์นี้ช่างครอบคลุมสรรพสิ่ง โดยครอบคลุมทั้งความชอบธรรม การโปรดให้ชอบธรรม ความบริสุทธิ์ การแบ่งแยกบริสุทธิ์ และทุกสิ่งที่จำเป็นต่อเรา เมื่อถูกปลูกไว้ในความบริบูรณ์นี้แล้ว เราก็ควรดูดซับการบำรุงเลี้ยงจากความบริบูรณ์นี้ ขณะที่เราทำเช่นนั้น เราจะพบว่าเราไม่ขัดสนสิ่งใดเลย ประสบการณ์ที่มีต่อการตรึงตายและการเป็นขึ้น ก็อยู่ในความบริบูรณ์นี้ ในเมื่อพระคริสต์ทรงเป็นแผ่นดินงามที่เราได้หยั่งราก เราจึงได้หยั่งรากลงในความบริบูรณ์นี้แล้ว เมื่ออยู่ในความบริบูรณ์นี้ เราจึงถูกกระทำให้กลายเป็นความบริบูรณ์ ครบถ้วนและครบสมบูรณ์แล้ว ตอนที่เรายังไม่ได้หยั่งรากลงในพระคริสต์ผู้เป็นแผ่นดินงามนั้น เราพัวพันอยู่กับเนื้อหนัง กฎเกณฑ์และฤทธิ์อำนาจแห่งความมืด แต่บัดนี้เราได้หยั่งรากลงในแผ่นดินงามแล้ว ความบริบูรณ์นั้นก็เป็นของเราแล้ว เราจึงได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยทุกสิ่งที่อยู่ในด้านบวก ในความบริบูรณ์ที่ครอบคลุมสรรพสิ่งและกว้างไกล ไร้จำกัดนี้ เราจึงมีทุกสิ่ง เรามีพระเจ้า เรามีสภาพมนุษย์ที่ถูกยกให้สูงขึ้น เรามีคุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์ และมีคุณธรรมแห่งสภาพมนุษย์ด้วย ท่านต้องการชีวิตหรือ ชีวิตคือสิ่งที่พบได้ในความบริบูรณ์นี้ ท่านต้องการความรักหรือความอดทนหรือ สิ่งเหล่านี้ก็ครอบคลุมอยู่ในความบริบูรณ์นี้ นอกจากนั้นเรายังได้รับพิธีสุนัตที่ไม่ได้ทำด้วยมือมนุษย์โดยอยู่ในพระคริสต์ เราถูกฝังไว้กับพระองค์ในการรับบัพติศมา และเราก็ร่วมเป็นขึ้นมาในพระองค์ด้วย เอกสารที่เขียนกฎเกณฑ์ต่างๆไว้คอยโจมตีเราได้ถูกลบไป และบรรดาผู้ปกครองและผู้มีอำนาจก็ถูกถอดออกแล้ว ทั้งหมดที่ว่ามานี้ล้วนเป็นจริงโดยอยู่ในพระคริสต์ ทุกเรื่องที่กล่าวไว้ข้างต้นล้วนเป็นองค์ประกอบของพระคริสต์ผู้เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเราหยั่งรากอยู่ในพระองค์ องค์ประกอบอย่างแรกของดินนี้ คือความบริบูรณ์แห่งฐานันดรความเป็นพระเจ้า องค์ประกอบอื่นๆก็มีทั้งพิธีสุนัต การฝัง การเป็นขึ้น การลบกฎเกณฑ์ต่างๆ และการถอดผู้มีฤทธิ์อำนาจแห่งความมืดออกไป สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะในพระคริสต์ผู้เป็นดินนั้นมีองค์ประกอบของการรับพิธีสุนัตที่ได้ประหารเนื้อหนังให้ตาย ในพระคริสต์ผู้เป็นดินนั้นมีฤทธิเดชแห่งการประหาร องค์ประกอบแห่งการประหารนี้อาจเปรียบได้กับเกลือที่เมื่อเติมลงในดินแล้วสามารถประหารความเสื่อมเสียได้ ในดินแห่งแผ่นดินงามที่เราได้หยั่งรากอยู่นี้มีเกลือแห่งพิธีสุนัต องค์ประกอบนี้ไม่ทำให้สิ่งใดเติบโต แต่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ พิธีสุนัตนี้ทำให้เนื้อหนังถูกตัดและประหาร ต่อจากการประหารก็มีการฝัง นอกจากนั้นยังมีองค์ประกอบที่ทำให้เราเป็นขึ้นด้วย องค์ประกอบในพระคริสต์ผู้เป็นดินได้ฝังเราก่อน จากนั้นองค์ประกอบเหล่านี้ก็ทำให้เราเป็นขึ้น ในพระคริสต์ผู้เป็นดินนี้ เราถูกประหาร ฝังไว้ ทำให้เป็นขึ้น และมีชีวิตขึ้นมา การประหารและการฝังได้กำจัดสิ่งที่อยู่ในด้านลบไปจากเรา ส่วนการเป็นขึ้น ได้นำเราออกจากสิ่งที่อยู่ในด้านลบ จากนั้นองค์ประกอบในดินที่ประทานชีวิต ก็ทำให้เรามีชีวิตขึ้นมา ดังนั้นในพระคริสต์ผู้เป็นดิน จึงมีทั้งองค์ประกอบที่ประหารเรา ฝังเรา ทำให้เราเป็นขึ้น และทำให้เรามีชีวิตขึ้นมา เลือกอ่านค้นคว้า บทเรียนชีวิตโกโลไซตอนที่ห้าสิบสาม ตอนที่ห้าสิบห้าถึงตอนที่ห้าสิบเจ็ด